สวัสดีเจ้า มาเจ้า มาปะความหนาวตวยกั๋น หนาวก่อ หนาวขนาดเจ้า หิมะปี๋แรกของเดนมาร์กเจ้า ลงอยู่แต่ว่าลงบ่นัก ลงวันนี้ ลงบ่นัก แค่นี้ละเจ้า เพราะมันเกาะต้นไม้เนี่ย เนี่ย งามงาม ดู เขย่าหื้อมันลงสักกำละ ดู หนาว เย็นเย็น ดู งามเนอะ แต่ต้องใส่เสื้อหนาๆ สีสันสวยงามเจ้า มันเกาะต้นไม้นะ ดูหลังคา แต่มีแดดออกอยู่ แดดนะ มีแดดก็อยู่ มีแดดก็อุ่นอยู่ พอนี่เนาะ เนาะ ดู หล่น เย็นขนาดเจ้า อุ้ย หล่นตกมือไปละ ไหนแล้วเนี่ย ฮะ ขนาดเจ้า พอละ ปื้นดิน ตางรถ รถเปิ้นก็มีไอ้รถไถเนาะ มันมีรถไถ เอาเกลือใส่หลังรถก็ไถไปนะ มีรถไถน้อย พอเรามาเกาะกิ่งไม้ได้งามขนาดเจ้าเอ้ย เอาละ ความสวยงาม อุ้ย เย็นมือ เย็นขนาดเจ้า เอาละ นี่มันหายไปแล้วนี่ หิมะ ตี้มันลงจากท้องฟ้านะ มันแค่นี้ละ ปอดีละ นักกว่านี้ก็บ่ไหวเฮา ละอ่อนนี่ก็มันจะชอบเล่นกั๋นนี่ นี่แหละเจ้า มันเกาะพุ่มไม้ข้างบ้านนะ บ้านอันเปื้อนบ้านก็ถามว่าออกบ้านเฮา บ้านคนแก่ บ้านผู้สูงอายุเจ้า อยู่ข้างหั้นนะ พออันหิมะเต็มหลังรถเนาะ อันนี้ดอกไม้ ต๋ายเลยแหละ ก็ดู ขนาดเลย นี่เจ้า แอปเปิล แอปเปิลอยู่อัน หิมะเกาะมัน น้ำแข็งเกาะมัน นี่แหมลูกเจ้า นี่ ได้กิ๋นละ นี่ เอาละ เขย่า เขย่า อ่ะ โอ้ หล่นพอดี นี่แหละเจ้า สวนตี้ว่าข้าวโพดนะ มันมีแดดเนาะ บางตี้มันก็ละลายไปละเจ้า น้ำแข็ง อะนะ ละลายไปละเจ้า หิมะ อะนะ โอ้ เอาอี้ละเจ้า หนาวเจ้า เจ้าจะขอเข้าไปข้างในบ้านก่อน ถ่ายนักละ หนาว หนาว อยู่ข้างนอกแล้ว เจ้า สวัสดีเจ้า